สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยวันนี้นั้นก็มีสถานการณ์หลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมและต้องขออภัยทุกท่านด้วยหากว่าเห็นทรงผมของผมนี้เหมือนลังนกบนคบไม้นั้นเพราะว่าประสบปัญหาร้านตัดผมปิดไปไม่ทราบว่าจะต้องต้องทำอย่างไรต่อไปดีนะครับท่านผู้ชมก็ต้อง let it be ไปก่อนแต่ที่แน่ๆวันนี้สถานการณ์หลายต่อหลายเรื่องประเด็นประดังเข้ามาครับท่านทั้งม็อบดุบุกทำเนียบเตรียมไปไล่พลเอกประยุทธ์อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวท่ามกลางขบวนรถในการขับผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั้นก็ได้มีการบีบแตรไล่ประยุทธ์อย่างมากมายเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวจะมาแถลงอีกทีส่วนวันนี้เมื่อสิบปีที่แล้วนั้นสามกรกฎาคมปีห้าสี่นั้นก็ครบรอบสิบปีครับท่านที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งไม่ได้มีสวะสองร้อยห้าสิบตัวมายกมือให้นั้นได้ทำการชนะเลือกตั้งกันไปที่เรียบร้อยครับท่านหลังจากที่ลงเป็นแคนดิเดตได้เพียงสี่สิบแปดวันนั้นสร้างความเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางให้กับไอ้เทือกนะครับไม่ทราบว่ามันไปขุดรูอยู่หรือเปล่าตอนนี้เพราะว่าบอกว่าถ้าเกิดยิ่งลักษณ์ชนะนั้นจะไปขุดรูอยู่นั้นแต่ก็ let it be ไปก่อนครับท่านย้อนสิบปียิ่งลักษณ์ชินวัตรชนะเลือกตั้งเป็นนายกหญิงคนแรกก่อนถูกประยุทธ์รัฐประหารนะครับท่านผู้ชมปลายกระบอกปืนเข้ามาแล้วก็ทางเพื่อไทยก็พอบอกว่ามีอีกหลายโครงการที่ยังไม่ได้ทำโดยตอนนั้นยิ่งลักษณ์ชนะด้วยคะแนนการลงคะแนนเสียงจากประชาชนทั้งหลายถึง สิบห้าล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เสียงแล้วก็ได้สสในสภาถึงสองร้อยหกสิบห้าที่นั่งนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ห่างไกลจากสิ่งที่ประยุทธ์จะทำได้อย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้มงคลกิจก็ได้ออกมาลั่นครับท่านว่าถึงเวลาแล้วที่พี่พี่โทนี่ต้องกลับมาส่วนลุงโทนับนั้นควรจะไปเสียทีก็เดี๋ยวอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่อีกอันนึงก็กระหึ่มตอนนี้กระแสแบนช่องเจ็ดพุ่งไม่หยุดยั้งหลังสกัดดาราแสดงจุดยืนคือคุณหมิวสิริลภัสนะครับท่านผู้ชมโดยแฮชแท็กแบนช่องเจ็ดตอนนี้ก็พุ่งทวิตอันดับหนึ่งแต่ตอนนี้น่าจะล่วงมาแล้วแล้วก็มีแฮชแท็กทีมหมิวสิริลภัสมากมายก่ายกองอะไรก็ว่ากันไปลองลงมาก็คือม็อบสามกรกฎาคมตอนนี้พุ่งไปถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน การรีทวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนใครที่กำลังคิดถึงดรเสรีและเอปารีณาครับท่านวันนี้มีเพิ่มเติมมาด้วยโดยพรรคพลังธรรมใหม่นั้นก็ได้ออกมาป้องปลัดสาธารณสุขที่เอปารีณาบอกว่าไม่ควรร้องให้อะไรแบบนี้นะในการที่เปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นี่เพราะท่านนายกอะไรไปด้วยอยู่นั้นก็โดนพรรคพลังธรรมใหม่ครับท่านบอกให้พูดให้น้อยๆหน่อยส่วนอีกอันหนึ่งก็ดรเสรีซัดพวกมือไม่พายอ่าประยุทธ์ทำอะไรก็โดนด่าความอิจฉาริษยาอคติคงกินเซลล์สมองจนเกินเยียวยาครับท่านอันนี้ก็ออกมาจากเสรีนะครับท่านผู้ชมแต่เสรีที่ว่าไม่ใช่เสรีพิสุทธิ์แต่อย่างใดโดยดรเสรีผู้เป็นสลิ่มมาอย่างชั่วนาตาปีนั้นเดี๋ยวจะมาแถลงอีกทีแต่ที่แน่ๆมาเปิดหัวกันที่อันนี้ก่อนครับท่านพูดให้น้อยๆหน่อยเว้ยอีเอไม่ใช่ปารีณาเออพูดให้น้อยๆหน่อย โดยพรรคพลังธรรมใหม่ป้องรองปลัดสาธารณสุขซัดเอปารีณาครับท่านโดยถ้าช่วยอะไรไม่ได้ก็หัดหุบปากให้เงียบลงนะครับท่านเอ้ยไม่ใช่หัดพูดให้น้อยลงแล้วก็น่าจะเวลาที่อ้าปากเรื่องชาวบ้านชาวช่องนั้นเอาเวลาไปคิดเรื่องตัวเองจะดีกว่าจะได้ติดคุกหรือไม่ติดคุกแหละอะไรนี้เขาก็เขียนมาแบบนี้จริงๆโดยเด็กพลังธรรมใหม่ป้องปลัดรองปลัดสาธารณสุขแล้วก็ซัดกับเอปารีณาหัดเห็นใจบุคลากรทางการแพทย์ช่วยไม่ได้ก็พูดให้น้อยแนะเอาเวลาไปสู้คดีให้พ้นคุกจะดีกว่านะครับท่านผู้ชมโอ้ยตายแล้วตายแล้วไม่ทราบว่าประชาชนหลายอาจจะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่หรือเปล่าในการฟังข่าวนี้นะแต่สะใจเหลือเกินโดยที่แนะนำให้เอาเวลายุ่งเรื่องชาวบ้านชาวช่องนั้นไปสู้คดีให้พ้นคุกจะดีกว่านะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกทีโดยพรรคพลังธรรมใหม่อะไรนี้ก็ได้ออกมาบอกว่าหัดยอมรับบ้างอย่างงู้นอย่างนี้เนาะแล้วก็ให้เอาเวลาไปสู้เรื่องของตัวเองนะครับท่านผู้ชมว่าจะได้พ้นคุกหรือไม่พ้นคุกอะไรต่างๆขนาดนี้ผมก็อยากจะเดินไปบอกเขาว่าผู้ถูกใจเหลือเกินก็ต้อง let it be ไปก่อนครับท่านแต่ตอนนี้ let it be ไปไม่ได้แล้วจะ let it A let it C ก็ไม่ได้อีกต่อไปโดยอย่าฟังเสียงหมาหอนครับท่านโดยดรเสรีท่านอย่าฟังเสียงหมาหอนนะครับท่านผู้ชมแต่ผมไม่ได้หมายถึงว่าดรเสรีเป็นหมาหอนแต่อย่างใดนะเว้ยเฮ้ยเสรีฟังอยู่ก็อย่ายิ้มฟังข่าวต่อโดยดรเสรีซัดพวกที่มือไม่พายบิ๊กตู่ทำอะไรก็โดนด่าความอิจฉาริษยาอคติคงกินเซลล์สมองเกินเยียวยาครับท่านอันนี้ก็ไม่ทราบว่าหมายถึง แปดหมื่นเจ็ดพัน เซลล์ แปดหมื่นสี่พัน เซลล์หรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านผู้ชมโดยแฟนคลับประยุทธ์หลงเข้ามาอยู่ชั่วนาตาปีไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันแต่ที่แน่ๆดรเสรีครับท่านเจ้าเดิมเจ้าเก่าเลยโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าความอิจฉาริษยาอคติคงกินสมองจนเกินเยียวยาแล้วประยุทธ์ทำอะไรก็จะด่าทุกเรื่องไม่ว่าจะทำอะไรก็ผิดหมดแล้วมึงก็ไม่ออกไปสักทีประยุทธ์ไอ้ไม่ใช่ไม่มีทำอะไรก็ผิดไปหมดจะบอกว่าพวกนี้โง่ชั่วหรือบ้าหรือทุกอย่างรวมกันอะไรประมาณนี้นะครับท่านโดยเขาเปิดประตูรับนักท่องเที่ยวภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ต่างๆนานาคือให้ท่องเที่ยวอยู่ในจังหวัดสิบสี่วันอะไรก็โอ้โหแม่มึงเอ้ยยาวไปเรียงความเลยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นว่าดรเสรีออกมาป้องแค่นี้แล้วกันครับท่านเพราะว่าข่าวนี้ไม่มีประโยชน์ที่ผมจะอ้าปากต่ออีกต่อไปส่วนใครที่กำลังนึกถึงใครวะเนี่ยท็อปดารณีนุชนะครับท่านที่ออกมาตบมือปรบไม้ในเวทีกปปสหรือว่าเวทีสลิ่มลอดช่องเมื่อชั่วนาตาปีนั้นโดยอันนี้ก็ออกมาแค่กระปุกออมสินแล้วครับท่านโดยได้ทำการแกะกระดาษดอกไม้เอ่อที่เป็นดอกไม้เงินนะครับท่านผู้ชมดอกไม้เงินดอกไม้ทองแต่อันนี้มันเป็นเงินจริงๆนั้นก็ได้ออกมาทำการชี้แจงแถลงเรียนข่าวครับท่านโดยอัดคลิปชี้แจงด่วนท็อปดารณีนุชยันชีวิตไม่ได้วิกฤตต้องแกะดอกไม้เงินเงินจากดอกไม้มาใช้อ๋อแล้วที่เราไอ้นั้นไว้ก็ไม่ทราบว่ามันหายไปไหนแล้วนะครับท่านผู้ชมอ๋ออันนี้เจอแล้วอืมท็อปดารณีนุชหาเงินกินข้าวแกะดอกไม้แบงค์ที่สะสมมาหลายปี ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมและก็ได้ออกมายืนยันเลยว่าไม่ได้ตกอับแต่อย่างใดอะแต่ทำการแกะดอกไม้แบบนี้นั้น ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆดอกไม้จันทร์นั้นไม่ใช่เป็นดอกไม้เงิน ก็ต้องติดตามอีกทีว่าชีวิตของดาราสลิ่มลอดช่องเหล่านี้นั้นจะเป็นอย่างไร ก็เป็นกระแสข่าวที่เอามาแถลงนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะมีสาระบ้างหรือเปล่าวันนี้เพราะเวลาเตรียมตัวน้อยเหลือเกิน โดยตอนนี้สถานการณ์ก็เต็มไปด้วยความดุเดือดครับท่านส่วนเลขาสมชไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันหุบปากหรือจะอ้าปากนี่มันจะหนักหนาสาหัสบ้างมากเกินไปสำหรับคนนี้หรือเปล่าวะเนี่ยโดยเลขาสมชยันชิโนแวคเหมาะสมกับสภาพเอ้ยกับสภาพเวลานี้ให้ฉีดต่อ ก็อาจที่จะเสแม่มึงเอ้ยไม่รู้จะพูดอย่างไรต่อไปดีเลยนะครับท่านผู้ชมมันยังคงฝังชิปอย่างต่อเนื่อง ก็เตือนแล้วว่าอย่าให้มันหายอย่าให้มันหายสรุปคือชิปหายก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ หรือไม่อย่างไรนั้นต้องติดตามครับท่าน ก็โอ้โหมากมายก่ายกองแกะดอกไม้ขายดอกไม้บ้าๆบอๆคอแตกก็จังมันไปก่อนแต่ที่แน่ๆโควิดวันนี้รู้สึกว่าจะระส่ำแล้วนะครับท่านผู้ชมมีการพุ่งทะยานไม่หยุดยั้งวันนี้ ยอดผู้ติดเชื้อโควิดนั้นถึง หกพันสองร้อยสามสิบ ราย แล้วก็ชีวาวายไป สี่สิบเอ็ด รายอาการหนัก สองพันสี่สิบห้า คน แล้วก็อีกไม่นานหลังจากนี้มีหลายฝ่ายได้ออกมาบอกว่าอาจจะเจอผู้ติดเชื้อวันละหมื่นนั้นก็ขอให้ท่านฟังครึ่งหูให้หูครึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะหาว่าผมเผยแพร่ fake news อีกแต่ที่แน่ๆตอนนี้ขยับจากเรื่องโควิดมาตรงนี้ก่อนหลังจากที่ตอนนี้วัคซีนต่างๆนานานั้นก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ปะทะแขนผมเลยนั้นแต่อันนี้มาที่ดารานักแสดงครับท่านที่มีประชาชนทั้งหลายนั้นออกบอกมาว่าให้พวกที่มีปากมีเสียงเสียงดังในสังคมนั้น ช่วยออกมาคอเอาทางการเมืองหน่อย แต่อันนี้โดนแล้วครับท่านสำหรับหมิวสิริลภัสซึ่งเป็นผู้ที่ช่วยพาผู้ชุมนุมกลับบ้านในวันที่ทหารไอ้ไม่ใช่ตำรวจควบคุมฝูงชนอะไรมันเข้าไปไอ้นั้นนั้นโดยหมิวสิริลภัสถูกยกเลิกสัญญาแฮชแท็กแบนช่องเจ็ดจึงพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็มีการบอกว่าแบนช่องเจ็ดในทวิตเตอร์แล้วก็แฮชแท็กทีมหมิวสิริลภัสอย่างมากมายเหลือเกินกันเลยทีเดียวอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างครับท่านโดยกลายเป็นกระแสร้อนแรงอย่างสุดล้นในโลกทวิตเตอร์เมื่อนักแสดงและพิธีกรสาววิกหมอชิดหรือหมิวสิริลภัสกองตะการได้โพสต์ภาพจดหมายแจ้งยกเลิกสัญญาการแสดงช่องเจ็ดพร้อมเขียนข้อความระบายความในใจหลังถูกยกเลิกสัญญาหลังอยู่ช่องเจ็ดมานานสิบกว่าปีโดยบอกว่ามีผู้หวังดีที่นอกจากจะฟ้องรายการไม่พอยังส่งเรื่องไปทางต้นต้นสังกัดอีกด้วยซึ่งก็คือช่องเจ็ดนั้นก็สรุปคือโดนยกเลิกสัญญาครับท่านและจากเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายนหกสี่มีจดหมายจากช่องส่งมาถึงหมิวที่บ้านเนื้อหาเป็นการยกเลิกสัญญาก่อนกำหนดซึ่งกำหนดหมดสัญญาของหมิวสิริลภัสนี่ก็คือสามสิบเอ็ดธันวาคมปีหน้านะครับท่านผู้ชมหรือว่าปีหกห้านั้นพร้อมทั้งขอบคุณฝ่ายที่เคยให้โอกาสเคยร่วมงานและขอโทษช่องที่ทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมเป็นเหตุให้ช่องต้องยกเลิกสัญญาก่อนก็จึงเป็นกระแสข่าวที่ทำให้แฮชแท็กแบนช่องเจ็ดพุ่งทะยานอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมและไปขอโทษช่องที่ทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมไปขอโทษทำไมนี้ก็ไม่ได้เขียนนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดเป็นผมนั้นคงไม่ต้องขอโทษแน่เพราะว่ามัน อเปหิผมออกมาจากช่องหรือเปล่านั้นก็ต้องคิดเอาเองครับท่านโดยกระแสข่าววันนี้ก็มีแต่เรื่องบ้าๆบอๆคอแตกนะไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันแต่อันนี้เอาอีกแล้วอะไรวะเนี่ยดรเสรีเกียรติกีดพวกมือไม่พายนายกไปภูเก็ตก็ด่าว่ามึงอย่าเพิ่งตายเอ้ยไม่ใช่อิจฉาริษยาคติคงกินเซลล์สมองจนเกินเยียวยาโดยข่าวแรกที่อ่านไปเมื่อกี้นั้นของเสรีวงมนเท่าเอ้ยไม่ใช่วงมนทานี้จากแนวหน้าส่วนเมื่อกี้จากไทยโพสต์นะครับท่านผู้ชมก็ต้องข้ามผ่านมันไปก่อนโดยตอนนี้สถานการณ์การเมืองไทยนั้นเต็มไปด้วยความร้อนระอุท่ามกลางประชาชนติดเชื้อโควิดวันละ หกพัน กว่ารายแล้วก็ดับชีวาวายวันละ สี่สิบห้าสิบ นั้นก็ได้มีภาพของ ชายวัยกลางคนคนหนึ่งครับท่านเรียกว่าวัยกลางคนก็ไม่ถูกต้องเรียกว่าเป็นวัยชราแล้วก็ว่าได้และก็กับพวกและคณะได้ไปนั่งสังสรรค์ปาร์ตี้ริมทะเลหรือเปล่าตามที่เป็นข่าวออกมานั้นก็เป็นที่ทุเรศเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางประชาชนส่งเสียงร้องไห้นี้ก็มานะจ๊ะนะจ๊ะก็ส่งผลให้แฮชแท็กนะจ๊ะพ่อง พุ่งทวิตเตอร์อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีแต่ที่แน่ๆมาที่เต้มงคลกิจสักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านโดยเรียกร้องให้ทักษิณชินวัตรหรือว่าพี่โทนี่ในนามที่ใช้ขับเฮานั้นกลับมาสักทีโดยเอาโทนี่กลับมาโดยเต้มงคลกิจไม่ทนบ้านเมืองย่อยยับประกาศลั่นเอาโทนี่กลับไทยอาสาเป็นลูกมือทุกหน้าที่นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าจะเดินเกมอย่างไรต่อสำหรับเต้มงคลกิจนั้นแต่ต้องบอกไว้ก่อนครับท่านโดยตอนนี้เต้มงคลกิจได้ทำการใช้ขับเฮาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ทำการรู้จักทันทีนะครับท่านเมื่อกี้ได้ไปพูดคุยกับเต้มงคลกิจก่อนที่จะมาถ่ายรายการนี้ก็ได้ถามอะไรไปอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวโดยแต่ว่าอันนี้มาเข้าข่าวกันก่อนโดยเต้เห็นบ้านเมืองย่อยยับทนไม่ไหวประกาศลั่นเอาทักษิณกับไทยอาสาเป็นลูกมือทุกหน้าที่โดยมงคลกิจครับท่านระบุว่าถึงเวลาแล้วพี่โทนี่ต้องกลับประเทศไทยมาคุมทีมช่วยแก้ปัญหาให้ประชาชนไทยก่อนบ้านเมืองเราจะเสียหายจนย่อยยับจนกู่ไม่กลับเพราะคนบริหารไม่เป็นแล้วก็ผมผมนี่ก็คือมงคลกิจนั้นได้บอกว่าผมพร้อมที่จะเป็นลูกมือพี่โทนี่ทุกหน้าที่ครับอืมอันนี้ก็เรียกเสียงฮือฮาเกรียวกราวอย่างหนักหน่วงหรือจะไม่หนักหน่วงนั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางเมื่อ สองสาม วันก่อนทักษิณประกาศว่าจะกลับไทยแต่เมื่อไหร่ไม่แน่ใจนั้นก็ส่งผลให้ริ้วล้อของพวกสลิ่มลอดช่องทั้งหลายนั้นรู้สึกว่าจะดิ้นเฮือกกันไปตามๆกันเลยทั้งไอ้นักวิ่งสี่คูณร้อยนะครับท่านผู้ชมสิจ้าอะไรสักอย่างนั้นก็ได้ออกมาบอกว่าถ้าเกิดกลับมาได้นั้นก็กลับมาได้แบบเดียวคือแบบเป็นห่อก็ไม่ทราบว่าเป็นหนักกระบาลหัวกระบาลพ่อมันกระบาลแม่มันหรือเปล่านั้นประชาชนชอบพูดแบบนี้ผมก็อยากจะเดินไปบอกนะว่าพูดถูกต้องเลยไม่ใช่พูดไม่ถูกต้องครับท่านแต่ถ้าเกิดสมมติบรรดาประชาชนท่านใดที่กำลังคิดถึงเสียงแต่ที่จะมีในวันนี้นั้นที่ ขับไล่ประยุทธ์อะไรนี้นั้นขับไล่รัฐบาลนั้นซึ่งผมก็เห็นด้วยนะเว้ยเฮ้ยอันนี้ต้องบอกตรงๆไว้ก่อนไม่มีการสร้างภาพอีกต่อไปแต่ที่แน่ๆข่าวสดส่งเข้าประกวดเสียงแต่ลั่นบกลายจุดนำขบวนขับรถบีบแต่และรัฐบาลมาผึบกว่าสองร้อยคันก็เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยก่อนที่จะมีโครงการนี้สักประมาณเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานั้น ก็ได้มีพอรองผบตรบอกว่าถ้าเกิดสมมติรถเกินยี่สิบคันนั้นก็ถือว่าเป็นการชุมนุมรถอาจจะถูกยึดแต่อันนี้เพิ่มกว่าสองร้อยคันก็ไม่ทราบว่าจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจว่าเสียงบีบแต่ลั่นบก.รายจุดนำขบวนขับรถบีบแต่ไล่ประยุทธ์มาเพิ่มกว่าสองร้อยคันแล้วก็จอดไปทำเนียบต่อก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยจำนวนกว่าสองร้อยกว่าคันนี้ได้เดินทางมารวมตัวกันบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในแคมเปญต่างๆนานาบีบแต่ไล่ประยุทธ์อะไรต่างๆนั้นโดยจักรยานยนต์ด้วยก็มีมาเสริมมาจอดรอเพื่อทำกิจกรรมขับไล่ประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมนายกที่มาจากปลายกระบอกปืนหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่แล้วก็เลือกตั้งแบบจุดๆเข้ามาด้วยการกดแตรรถยนต์เพื่อส่งเสียงขับไล่รัฐบาลโดยมีประชาชนทั้งหลายนำรถมาเข้าร่วมกิจกรรมกว่าสองร้อยคันกันเลยทีเดียวนั้นก็นับว่าเป็นความประสบความสำเร็จหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยประชาชนที่นำรถมาร่วมกิจกรรมได้จอดรถในถนนราชดำเนินกลางเป็นแถวยาวไปถึงบริเวณสี่แยกคอกวัวซึ่งเจ้าหน้าที่ตะกรวดใช่ไหมวะอ๋อตำรวจจราจรสน.ชนะสงครามได้ขอความร่วมมือให้จอดรถชิดขอบทางต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้รู้สึกว่ากระแสของรัฐบาลนั้นจะดูต่ำเตี้ยเลี่ยดินแล้วครับท่านสำหรับเรตติ้งนั้นส่วนในพวกกองเชียร์บ้าๆบอๆคอแตกนั้นก็ต้องเล่นอีกบีข้ามผ่านมันไปก่อนแต่อันอะไรกันอีกวะเนี่ยโอ้เปิดมาเจอมันคือแป้งครับท่านโดยธรรมนัสดวลเดือดโทนี่เปิดปฏิบัติการชิงแต้มลากย่านะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่น่าจับตามองหรือไม่จับตามองนั้นก็ไม่แน่ใจแต่ถ้าเกิดสมมติ โอ้ยไม่รู้จะพูดอย่างไรต่อไปดีนะครับท่านโดยขายแป้งเมืองนอกอ่ะไม่ได้ทำผิดที่เมืองไทยอะไรแบบนี้ก็ ไม่นึกว่าประเทศไทยจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับท่านผู้ชมโดยมันคือแป้งนะก็เล่นอีกบีช่างหัวมันไปก่อนครับท่านผู้ฟังที่เคารพโดยหากชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านแล้วก็ถ้าเกิดหากท่านอยากจะไปกดติดตามผมในทาง Facebook นั้นก็กดไปได้เลยที่นัทวิว วี สอง ก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน